สวัสดีครับ วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 เป็นวันออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้ง และการออกเสียงประชามติเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ โดยเปิดให้ใช้สิทธิ์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ก่อนออกไปใช้สิทธิ์ อย่าลืมเตรียมหลักฐานแสดงตนให้พร้อม เพื่อใช้ยืนยันตน ณ หน่วยออกเสียงลงคะแนน หลักฐานที่สามารถใช้ได้ ได้แก่บัตรประจำตัวประชาชน แม้ว่าบัตรจะหมดอายุแล้วก็ยังใช้ได้นะครับ บัตรหรือหลักฐานอื่นใดที่ทางราชการหรือหน่วยงานของภาครัฐออกให้ ซึ่งมีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชน เช่นใบอนุญาตขับขี่ หรือหนังสือเดินทาง นอกจากนี้ยังสามารถใช้หลักฐานภาพอิเล็กทรอนิกส์ที่เปิดผ่านแอปพลิเคชันของหน่วยงานของรัฐตามที่กฎหมายกำหนด การเตรียมหลักฐานแสดงตัวให้เรียบร้อย จะช่วยให้การใช้สิทธิ์เป็นไปอย่างสะดวก รวดเร็ว และถูกต้องตามขั้นตอน ในโอกาสนี้ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ขอร่วมรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ ออกเสียงลงคะแนนประชามติ ไม่ว่าท่านจะแสดงเจตนาในรูปแบบใด การออกไปใช้สิทธิ์ คือการมีส่วนร่วมในกระบวนการประชาธิปไตย ขอเชิญประชาชนผู้มีสิทธิ์ทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์ ออกเสียงลงคะแนน อย่านอนหลับทับสิทธิ์ เพราะทุกเสียงของท่านมีความหมายครับ